พรุ่งนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะลงพื้นที่ไปเป็นประธานซ้อมแผนเผชิญเหตุรับน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ ก่อนที่จะถึงวันพรุ่งนี้ย้อนกลับไปดูในอดีตกันก่อนนะครับ ว่าที่ผ่านมาอยุธยาเจอปัญหาน้ำท่วมมากมายขนาดไหน แล้วจุดไหนที่มีความเสี่ยงติดตามได้พร้อมกันกับพี่ลิซ่าเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยนะคะซึ่งทางจิสด้ามีการเผยแพร่นะคะภาพจากดาวเทียมที่ชื่อว่าเปลยาร์ดซึ่งเป็นภาพเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะมันได้แผ่ขยายวงกว้างเข้าไปยังพื้นที่ที่เป็นชุมชนที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยารวมทั้งพื้นที่การเกษตรต่างๆพังเสียหายด้วยนะคะถือว่าเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียวค่ะที่เรามาดูกันว่าเพราะอะไรนะคะจังหวัดอยุธยาเนี่ยถึงน้ำท่วมเกือบทุกปีเลยนะคะมาดูลักษณะทางภูมิประเทศกันก่อนคุณผู้ชมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะเป็นที่ราบลุ่มตอนกลางก่อนจะถึงกรุงเทพมหานครนะคะมีพื้นที่กว่า หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ไร่เลยทีเดียวนะคะภูมิประเทศก็เป็นที่ราบลุ่มที่น้ำท่วมถึงพื้นที่ส่วนใหญ่ของอยุธยาก็จะเป็นทุ่งนานะคะไม่มีป่าไม้ไม่มีภูเขามีแม่น้ำผ่านถึงสี่สายด้วยกันก็คือเจ้าพระยาป่าสักลพบุรีแล้วก็แม่น้ำน้อยรวมความยาวกว่า สองร้อย กิโลเมตรเลยนะคะแล้วก็มีลำคลองอีกกว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า คลองที่เชื่อมต่อกันกับแม่น้ำต่างๆมีทั้งหมด สิบหก อำเภอด้วยกันดังนี้นะคะแล้วก็มีพื้นที่ที่เป็นเศรษฐกิจสำคัญนะคะมีนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ไม่น้อยเลยนะคะมีสามแห่งบางปะอินพื้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ไร่ บ้านว่าไฮเทคนะคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ไร่ นครหลวง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ แล้วก็มีเขตประกอบการอุตสาหกรรมอีกสองแห่งนะคะ Factory Land วังน้อย พื้นที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ศูนย์อุตสาหกรรมโรจนะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ไร่ เรามาดูสถิติอุทกภัยที่เคยเกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะ ในปี หกสี่ และ หกห้า ที่ผ่านมานะคะพบว่าน้ำท่วมทุกอำเภอเลยค่ะ สิบหก อำเภอนะคะแล้วก็ตำบลที่เดือดร้อนในปี หกสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตำบลนะคะ หนึ่งพันหกสิบสี่ หมู่บ้านเดือดร้อนกว่า แปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสี่ ครัวเรือนค่ะแล้วก็พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดสิบแปด ไร่ส่วนปีถัดมาปี หกห้า ก็ท่วมครบทุกอำเภอเลยนะคะ สิบหก อำเภอใน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตำบล หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หมู่บ้านก็เกือบจะครบทุกหมู่บ้านแล้วนะคะแล้วก็ครัวเรือนได้รับความเดือดร้อน หนึ่งแสนห้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหาย ห้าพัน ห้าร้อยหก ไร่กว่าๆนะคะก็เดือดร้อนหนักแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมเราจะพาไปเจาะลึกสาเหตุโดยเฉพาะในปี หกห้า กันหน่อยนะคะที่น้ำท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้นเป็นเพราะสาเหตุอะไรกันบ้างนะคะถึงขั้นอยุธยาต้องประกาศเลยนะคะเป็นพื้นที่ประสบปัญหานะคะสาธารณภัยแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างฉุกเฉินเพราะว่าได้รับผลกระทบค่ะจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนมู่หลานนะคะแล้วก็มีโซนร้อนหมาอ้อนและมีไต้ฝุ่นโนรูอีกด้วยนะคะมันก็เลยส่งผลให้ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะในปีนั้นเนี่ยมีฝนตกชุกหนาแน่นบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคกลางทำให้เกิดน้ำหลากทางตอนบนของลุ่มน้ำเจ้าพระยาค่ะน้ำก็ไหลลงมาเพิ่มขึ้นนะคะเหนือเขื่อนเจ้าพระยากรมชลประทานก็ต้องเพิ่มการระบายน้ำออกไปยังสามเขื่อนนะคะเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์และเขื่อนพระรามหกทำให้น้ำท้ายเขื่อนสูงกว่าปกติค่ะน้ำเจ้าพระยาป่าสักลพบุรีแม่น้ำน้อยน้ำคลองสาขาต่างๆก็เพิ่มระดับสูงขึ้นและประกอบกับในปีนั้นมีฝนตกหนักในพื้นที่อีกด้วยก็เลยถึงขั้นต้องประกาศภัยพิบัติทั้งจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียวนะคะทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่รัฐบาลให้ความสำคัญนะคะในการวางแผนรับมือน้ำท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในปีนี้วันพรุ่งนี้ค่ะทางภาครัฐก็จะมีการลงพื้นที่นะคะมีการประชุมมีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเพื่อลดผลกระทบลดความเดือดร้อนที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนในปีนี้เพราะว่าฝนจะตกหนักเพิ่มขึ้นจากอิทธิพลของลานินญานั่นเองค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพี่ลิซ่าครับ